สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นแผ่น Plastwood นะครับผมขนาด หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะทุกคน หนา สาม มิลนะครับ แล้วก็มีค่า density อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมๆกันเลยครับ แพ็กเกจนะครับจัดส่งเขาก็เนี่ยห่อเป็นกระดาษลังใหญ่ๆแบบนี้มานะครับ อ่ามาแล้วครับทุกคนนี่ผมสั่งมาสองแผ่นนะครับแผ่นละหนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้นเองทุกคนค่าส่งเขาก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทอะไรเงี้ยแล้วก็มันใช้โค้ดส่วนลดในการจัดส่งได้ด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งอันนั้น จะเป็นไซส์เล็กกว่านี้นะครับอันนั้นผมก็เอามาทำงานอะไรก็แก๊กก็แก๊กเสร็จไปแล้วอันนี้จะเป็นงานชิ้นใหญ่หน่อยก็เลยได้เอาแผ่นใหญ่มานะครับเห็นมันไปเจอค้นไปค้นมาไปเจอเฮ้ยเออหกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเออแผ่นใหญ่ดีเหมือนกันนี่หว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้นเองนะครับเอามาสองแผ่นเลยห่อมันแน่นหนาดีนะครับคือผมชอบตรงที่ว่ามัน มันมันมันทำงานง่ายดีนะครับมันก็แข็งแรงประมาณนึงนะอันเนี้ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยความไอตัวค่า density เขาเนี่ย ศูนย์จุดสี่ห้า ตัวเนี้ยเขามีให้เลือกสองอย่างจะมี ศูนย์จุดสี่ห้า กับ ศูนย์จุดห้าห้า นะถ้าเกิดว่าคลิกเข้าไปตอนจะเลือกซื้อนะครับต่างกันแค่ห้าบาทสิบบาทเท่านั้นเองนะพูดถึงกันจริงๆนะถ้าตัวหนาขึ้นนะครับหนากว่านี้สี่มิลห้ามิลหกมิลเนี่ยเนี่ยก็ราคาตัว ศูนย์จุดสี่ห้า กับ ศูนย์จุดห้าห้า ต่างกันแค่ประมาณห้าบาทสิบบาทนะครับเออผมว่าผมก็ไปเอาตัว ศูนย์จุดสี่ห้า มาลืมนะตรงนี้น่าจะเอาตัว ศูนย์จุดห้าห้า ไปเลยนะครับคือมันทำงานได้ได้หลายอย่างตัวนี้เพราะว่ามันมันใช้กันเอาจริงๆเนี่ยใช้กรรไกรตัดก็ได้นะง่ายเลยนะครับใช้กรรไกรตัดได้เอาเลื่อยแบบเลื่อยฉลุหรือว่าเลื่อยไอเลื่อยใบเลื่อยเหล็กอะที่เป็นใช้กรรไกรตัดด้วยซ้ำนะครับแล้วบางทีก็คัตเตอร์แต่งกรีดได้เออมันตัดแต่งง่ายดีนะครับไอ้พวกนี้นะครับเป็นแผ่นพลาสวูดอะแล้วก็กันน้ำกันความชื้นได้ได้ดีเลยทีเดียวนะทุกคนดีกว่าไม้อัดเยอะถ้าใช้เป็นไม้อัดอ่ะพอโดนความชื้นโดนหน้าฝนอะไรหน่อยเงี้ยมีเชื้อราขนาดว่าไม่ได้โดนน้ำนะโดนแค่อากาศชื้นๆของหน้าฝนน่ะราขึ้นนะครับราขึ้นถ้าเป็นไม้อัดนะนะอันนี้เป็นพลาสวูดนี้ไม่ไม่มีไม่ขึ้นรานะครับแล้วก็กันเสียงกันความร้อนได้นะถ้ามาบุติดกับผนังเงี้ยนะครับซับเสียงได้ดีทีเดียวเหมือนกันนะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าบุทั้งหมดนี้เลยก็หลายตังค์หน่อยนะนี่ผมเอามาทำงาน ดี ไอ วาย อะไรแบบนี้เออนิดๆหน่อยๆก็แก๊กๆนะครับใช้มันสามารถที่จะใช้กงใช้กาวทาได้อะทุกคนกาวลาเท็กซ์ก็ทาได้นะแต่ว่าต้องประกบนานหน่อยกาวยางก็ทาได้นะครับกาวพวกกาวร้อนกาวอะไรแบบนี้ติดติดติดได้หมดเลยนะครับถูกดีนะครับอ่าก็คือมารีวิวไม่ได้อะไรมากมาชี้เป้าให้ดูนั่นแหละนะครับว่าใครกำลังหาอยู่บางทีหาไม่เจอไงไม่รู้ว่ามันมีแบบราคานี้ไซส์นี้ขายอยู่นะครับผมก็นี่แหละหกสิบคูณเมตรยี่สิบเนี่ยนะครับหกสิบคูณร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับแผ่นหนึ่งก็แบบร้อยร้อยกว่าบาทร้อยร้อยแปดสิบนั่นเองสำหรับคนที่แบบห่างไกลนะครับหาซื้อของอะไรพวกนี้ยากหรือว่ามีก็อาจจะราคาแพงนะครับบางทีซื้อสองแผ่นรวมส่งแล้วเนี่ยถูกกว่าเราไปซื้อเองแถวบ้านอีกนะบางทีนะครับผมก็มานี้แล้วกันนะเดี๋ยวใครสนใจใครอยากจะทำงานอะไรดีวันนิดๆหน่อยๆอ่ะเออกั้นนู่นปิดนู่นเอามาปิด ทำฝาทำอะไรแบบนี้ได้แหละนะครับทำมันก็แข็งแรงประมาณนึงอ่ะคือเนี่ยมันก็เป็นแผ่นนุ่มแผ่นเนี่ยก็สามารถที่จะโค้งที่จะดัดได้แล้วเอาคงเอากาวติดทำงาน ดี ไอ วาย นั่นแหละเออเสริมเติมแต่งอะไรแล้วแต่ใครที่จะเอาไปทำก็แล้วกันนะมันทำได้หลายอย่างฉลุส่วนมากก็จะทำเป็นตัวอักษรการเอามาฉลุเจาะรูทำเป็นลายทำเป็นอะไรแบบนี้นะครับพ่นสีได้ทาทับได้นะครับทาสีทับได้นะประมาณนี้เนาะอ่ะก็รีวิวสั้นๆกันมาชี้เป้าให้ดูแหละให้ดูขนาดด้วยนะว่า มันเป็นไซส์นะครับ หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ density ก็คือความหนาแน่นของมัน density ก็คือความหนาแน่นของมันนั่นเองนะครับ ค่า density นะ ความหนาแน่นของตัวนี้นะครับ ถ้าหนาแน่นมากมันก็สามารถที่จะแข็งแรงกว่านี้หน่อยนึงความหนาน้ำหนักอะไรเงี้ยมันจะเยอะกว่านี้หน่อย ถ้า ศูนย์จุดสี่ห้า เนี่ยมันก็จะเบานะครับ เบากว่านี้หน่อย แต่ว่างานที่ไม่ได้ใช้เน้นความแข็งแรงมาก ไม่ได้ใช้ความหนา ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ความหนาแน่นอะไรมากแบบนี้ถ้าเกิดเน้นความหนาแน่นเนี่ยอาจจะต้องแบบอาจจะต้องมีการเจาะอาจจะต้องใช้ไขควงขันอะไรแบบนี้มันถึงจะใช้งานใช้ตัวแผ่นที่มันมีความหนาแน่นมากๆอ่ะใช้น็อตขันอะไรแบบนั้นไปนะครับผมอันนี้เราเน้นเบาไม่ได้เน้นความแข็งแรงอะไรมากเอามาทำงาน ดี ไอ วาย ทำฝาทำอะไรแปะนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับ <laughs> ไม่จบนะครับผมก็ประมาณนี้นะใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมตัวนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ